สวัสดีครับ วันนี้น้องเบสมาเที่ยวที่ NiagaraNGaden นะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับ เป็นคาเฟ่บนเครื่องบินครับไปะเราเข้าไปกันเลย เบสเรามาถึงทางเข้าแล้วนะ นี่ เครื่องบินครับ มีร้านกาแฟอยู่ด้านล่าง ป่ะโอ้ยตรงนู้นเป็นน้ำตกด้วยอ่ะ โอ้ นี่ตรงนี้เป็นทางเข้าครับ โอ้ร่มรื่นนะ มีต้นสนเต็มเลย โอ้มีที่ถ่ายรูปหลายจุดเลยอ่ะ โอ้สวยสวยครับสวย โอ้ นี่ที่นั่งเยอะเลย นี่เรายังไม่ถึงด้านในนะ ดู เบสลองนั่งหน่อย <laughs> นั่งได้ไหม โอ้ นี่เป็นโดมเลยอ่ะ เป็นโดมเลยเห็นไหม นี่ที่นั่งกินกาแฟครับ ป่ะ เราเข้าไปซื้อเครื่องดื่มกันก่อน ปึ๊บ นี่ ทางขึ้นไปชั้น2นะครับ ไปค่อยขึ้นนะค่อยขึ้นระวังตก ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปชั้น2ของเครื่องบินนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสั่งเครื่องดื่มของเครื่องบินนะครับ เป็นไงเห็นรถเราพอดีเลย <laughs> นี่ตรงนี้เป็นท้ายของเครื่องบินนะครับ วิวรอบๆนะครับ นู่นตรงนู้นเห็นไหม เห็นน้ำตกด้วย นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ เบสถึงประตูทางออกแล้วถึงประตูทางออกแล้ว ไป ปกติตรงนี้เขาจะให้เดินออกไปด้านนอกของปีกเครื่องบินได้นะครับแต่ช่วงนี้หน้าฝนครับกันลื่นตอนนี้ยังไม่ให้ออกไปข้างนอกครับ
อ๋อต้องไปประตูนี้
ใช่เนี่ยตอน เขาจะให้ออกไปด้านนอกได้ด้วยนะเบสตรงเนี้ยแต่ตอนนี้ยังไม่ให้ออกไปป่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อ นู่นเบสนี่ มีเรือด้วยมีเรือเห็นไหมเรือรบ นี่บรรยากาศครับ นู่นตรงนู้นเป็นน้ำตกตรงนู้นเดินได้นะตรงนู้นเข้าไปเดินได้นะ
ไหน
เห็นไหมฝั่งนู้นน่ะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้ปะ
ใช่ฝั่งน้ำตกนู้นน่ะ นี่มาทางนี้นี่รูปอะไรเนี่ย เป็นนกกับสิงห์ในตัวเดียวกันเลยอ่ะ นี่ เห็นไหมเบ๊เห็นไหม
อะไรนะตัวอะไร
โอ้น้ำตกฝั่งนู้นป้าไปดูน้ำตกฝั่งนู้นกันนี่เดินลัดทางนี้ไป โอ้ เฮ้ยระวังนะระวัง มีปลาด้วยอ่ะ
ปลาอะไร
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลย
ปลาธรรมชาติ
โอ้ นี่เครื่องบินจริงเลยนะเนี่ย ถอดเครื่องยนต์ออกแล้ว นี่เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้นี่ทางเดินแนวนี้ ค่อยๆเดินไป เราไปลอดน้ำตกกัน นี่ไง เบสนี่ เดินตรงไปก่อนเดินตรงไปก่อน มา เฮ้ย มาชมมาชม นี่ตรงนี้เห็นวิวของเครื่องบินสวยเลยเห็นไหมโอ้ฝั่งนู้นเป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นเครื่องบินครับ นี่ฝั่งนี้ก็เห็น โอ้เห็นชัดเลย เดินไปเดินไปเดินไป เป็นจุดถ่ายรูปเห็นไหม นี่ปั๊มน้ำดันน้ำตกครับ นี่ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ่ายรูปได้เหมือนกัน เป็นไงสวยไหมนี่ดูมุมนี้โอ้โห เห็นน้ำตกเป็นสายเลยอ่ะ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่เบสดูเรือรบ ปีนแล้ว <laughs> เบสนี่เครื่องบินตรงนี้ทางขึ้น อ๋อ
ว้าวน้องแม่จะบอกว่าอ๋อขึ้นไม่ได้
เป็นเครื่องบินที่เขาเอาเบาะถอดออกหมดแล้ว
น้องแม่ดูหน่อย
นี่ครับ เบสดูไหม ให้เบสดู ดูแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องขึ้นไปนะ
โอ้โห
<laughs> เขาให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆ ระวังระวังหัวด้วยระวังหัวนะนี่เครื่องบินไอพ่น นี่เบสนี่ นี่เครื่องบินจริงเลยนะเนี่ย เดินได้เหรอเดินได้ไหม <laughs> โอ้โห
ถ่ายรูปหน่อยยืน
นี่ดูตรงนี้ นี่เป็นที่นั่งของคนขับเครื่องบินนะที่นั่งนักบิน นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ นี่เครื่องบินลำจริงเลยเห็นไหมปลดประจำการแล้ว
นี่ไงแม่ล้อ
ใช่
เวลาเครื่องบินขึ้นล้อก็จะพับเก็บปึ๊
เห็นไหมนี่เป็นระบบไฮดรอลิกเนี่ยเบส
บ ล้อตรงนี้ก็จะพับ อยากจับอยาก
อยากจับอยากจับอ้าวอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย <laughs> โอ้ดู เครื่องบินลำใหญ่นะเนี่ย นี่ตรงนี้ก็มีอีกนะ แต่กระจกเขาแตกแล้วอ่ะ <laughs> นี่ เครื่องบินปลดประจำการครับ อุ้มเบสดูหน่อยอุ้มเบสดูหน่อย นี่มาลำนี้ดีกว่ามาลำนี้ดีกว่านี่ US Air Force นี่เบสดูลำนี้ ลำนี้มีใบพัดอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม นี่ โอ้ เขาเอาเครื่องยนต์ออกไปหมดแล้วนะที่นั่งก็ไม่มีแล้ว แต่เป็นเครื่องบินจริงเลยครับ <laughs> เห็นไหม ไงเบสชอบไหมเป็นนักบินไหมครับ เดินเดินเดิน <laughs> นู่นมีอีกลำหนึ่งมีอีกลำหนึ่งมีอีกลำไปดูกัน โอ้โหอันนี้เดินที่ปีกได้เลย เดินปีกเครื่องบินลำใหญ่ไม่ได้เดินปีกเครื่องบินลำเล็กก็ได้ นี่ไงเบสนี่ที่นั่งของนักบินเห็นไหม ไหนพ่อขึ้นไปด้วย นี่มีที่นั่งเห็นไหมโหที่นั่ง แล้วก็นี่เป็นจอเรดาร์เป็นจอควบคุมของเครื่องบินด้วยนะเนี่ย อ๋อนี่ไทยสกายแอร์ไลน์เครื่องบินลำใหญ่ครับ หมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วยนี่เป็นไง
วิ่งหนี
<laughs>
วิ่งหนี
ไหนหมุนไหนหมุน
เครื่องบินจะบินแล้ว
โอเคครับสำหรับวันนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเบสด้วยนะครับ สวัสดีครับ